สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาช็อตน่ารักน่ารักของเคนยู นากาโมโตะผู้เล่นเบอร์ 8 ของทีม Panasonic Panthers มาให้ดูกันนะคะ แต้มนี้เป็นแต้มที่เคนยูตบบอลแล้วอากิโตะ ยามาซากิ ผู้เล่นเบอร์ 26 ของทีม Wolf Dog พยายามไปรับบอล เลยชนกรรมการกำกับเส้นจนล้มลง ยามาซากิก็ขอโทษกรรมการ ส่วนเคนยูก็หันมามองด้วยว่ากรรมการโอเคไหม น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ไปดูช็อตนั้นกันเลยนะคะ
てきた。ここはトスを上げて、拾っているが、上がりきれません。パナソニックがリードです。第3セット、大竹、そしてガンといったところが入ってきて、少し流れを。